โอ้ อ้อยงอพี่น้องเอ้ย มา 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 เบิ้ลสองเลยครับ มื้อนี้โจรสลัดไปทางไหนอีกบุพี่น้องเอ้ย ได้ขับรถคีบเอาเอง เบิ้ลสองเลยครับ ควบสองเลยเนาะ โจรสลัดบ่อยู่นี่จัดการเองนะครับ <laughs> มื้อนี้ ก็ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้ว ว่าสิเอาให้เต็มก่อนมืดก่อนค่ำเนาะ อ้อยงอหลายครับ โอ้ย ผู้ใดก็มาหาลอยจูดอ้อยให้กันบุนะ โอ้ย บ่ฮู้จักความคนก็ได้ อ้อยก็แฮงงออยู่ มาหาจูดของกันไว้ <laughs> 10 ล้อกับ 6 ล้อครับ น่าจะบ่เกิน 1 ทุ่มเนาะ ว่าสิเฮ็ดให้บ่เกิน 1 ทุ่ม ก็เพิ่งลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพิ่งคีบไปครับ ตอนนี้รัดโซ่อยู่ ทางออกก็บ่ดี ก็น่าจะใส่ประมาณเพียงหลักพอครับ ก็เหลืออีกบ่หลายแปลง เหลืออีกประมาณ 20 กว่าไร่นี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะ แต่อ้อยมันได้รอครับ ได้รอก็เลยช้าเสียเวลาแน่เนาะ แต่ตามปกติคันบ่ได้รออ้อย คันได้ใส่ไปลงใส่ไปลงนี่ บ่น่าสิเกิน 3 มื้อครับ แล้วเนาะ <laughs> นี่ก็ไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดบ่ทันได้แล้วก็พิจารณาเอาเด้อครับ เอิ้นเด้อครับ <laughs> ไปซอยคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดบ่ทันแล้วก็ได้ คันเจ้าของแล้วก่อนว่า <laughs> ย้านแต่บ่แล้วพร้อมหมู่ละ <laughs> ย้านแล้วพร้อมหมู่ ไอ้ปีนหีบนี่ละ <laughs> แต่คันแล้วก่อนก็เอิ้นได้ครับ รถพร้อมเลยเนาะ คนขึ้นก็พร้อมครับ พู้นครับ ตัวนี้อันตรายครับ ยามคืนครับ แต่ยามเว็นนี่ โอ้ย หาหัวก็บ่เห็นครับ จักไปทางใด แต่ยามคืนนี่ตาสว่างครับ <laughs> รถ 10 ล้อกับ 6 ล้อกับรถคีบขนขึ้นพร้อมครับ ถ้าแล้วๆเนาะ อันผู้ใดบ่ทันแล้วก็เอิ้นเอาครับ ทักมาในเฟซเนาะ พร้อมไปซอยทุกโควต้าครับ ที่ยังบ่ทันเสร็จเนาะ ว่าสิไปซอยไอ้โชคนาวินก็เพิ่นคือสิแล้วก่อนเจ้าของพุ้นแล้วครับ <laughs> เพิ่นมีรถตัดเนาะ <laughs> ของเจ้าของก็ไปเรื่อยๆ น่าสิเสร็จพร้อมกันครับ ก็บ่น่าสิเร็วกว่ากันดอก เบิ่งสถานการณ์แล้ว โอเคครับ เอาตามนั้นเนาะ <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวก็สิรีวิวไปเรื่อยๆ <laughs> พอได้เบิ่งคลายเครียดไปครับ ผู้มักเพิ่นก็มักเบิ่งอยู่เนาะ ผู้บ่มักก็บ่ว่ากันครับ รถราเนาะ ผู้มักรถก็มักเบิ่งอยู่ครับ <laughs> โอเคครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ